กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนูเอ่อ เอ่อข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนเนาะ เอามารวมมัดรวมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นคนอื่นเขากินเนี่ย เนาะอยากกินอ่ะ จัดกันไปเลยวันนี้ เนาะ อยากกิน ก็ซื้อกินพ่อแม่พี่น้อง เออวันๆผ่านไปเร็ว ไม่รู้ว่า ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง เม็ดแค่นี้ โอ้ ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แค่พูเดียวนะ อ่ะขอโชว์ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะลุยกัน เนี่ยโอ้โห นี่แค่พูเดียวนะอีกพูหนึ่งนอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้นะ ป๊าดลุยกันเลยดีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องโชว์แล้วไม่มีชาร์จแล้วนะ หืม หอม หวาน กำลังดีเลยครับผม อืม โอ้โหเม็ดลีบด้วย เม็ดไม่รู้จะรีบไปไหน โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ฟินวันนี้ ข้าวเหนียวมะม่วงราดกะทิ อืม ต้องเจอช้อนยักษ์ หวานหวานสู้ตายพ่อแม่พี่น้อง มะม่วงน้ำดอกไม้ หวานมาก ป๊อด ลำแต๊ลำว่า อืม เนื้อแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง เป็นเนื้อที่ผมชอบกินมากเนาะ นิ่มๆ นิ่มๆ ออกไปทางแบบเกือบจะเละก็ได้เนาะ อืม ป๊อด พูนี้ดูเม็ดเนาะ โอ้ย ป๊อด แบบนี้ถูกใจมากเลยนะพ่อแม่พี่น้อง เม็ดเล็ก สองพูเนี้ยผมว่าโลกว่า โห พูยักษ์มาก ก็จะเละๆหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ต่อเลย หวานหวานอย่างเงี้ยสู้ตายเนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม โอ้ลำแต๊ลำว่า อืม กลางวันก็ยังร้องนะ ตุ๊กแก พูดถึงตุ๊กแกก็นึกถึงรังมิ้น รังมิ้นที่ผมถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง ได้รับชม ตอนนี้ย้ายรังแล้วพ่อแม่พี่น้อง บินหนีไปแล้วเหลือแต่ มิ้นงานเนาะที่กำลังดูด น้ำน้ำน้ำหวานอยู่ เพื่อเพื่อเอาไปรังใหม่เนาะ คือผมทำกับข้าว เอ่อทำทำกับข้าวคลิปเนี้ยพวกย่างพวกอะไรเงี้ย ของต้อมจะจุดเตาถ่านเนาะ เตาถ่านเตาฟืนอะเพราะว่ามันมันอร่อยกว่าเนาะ เตาถ่านเตาฟืนอะไรเงี้ยเวลาหุงต้มอะไรเงี้ยมันมันจะมีความอร่อยกว่าแก๊สเนาะ และทีนี้ควันไฟผมว่าควันไฟอ่า น่าจะได้กลิ่นควันไฟเนาะแล้วพอได้กินบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆผมว่า หนีเลยเหลือแต่รัง <laughs> เหลือแต่รังเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูเนาะพ่อแม่พี่น้องรอให้ รอให้มิ้นเขา ดูดน้ำหวานอะไรไปหมดก่อนเนาะรอให้ไปหมดเลยตอนนี้เหลือแต่แต่มิ้นงาน ไม่กี่ตัว ปาด มันตึงลำแต่ลำว่า โอ้ อืม โอเคผมพ่อแม่พี่น้อง ปาด สุดยอดมากเนาะพ่อแม่พี่น้องคือบอกได้เลยว่า พูนี่โอ้โหเท่าแขนนะผมว่าเนี่ยต้องมีอ่ะเท่าแขนเลยอ่ะ ปาด แล้วเม็ดนี่แบบโอ้โห เม็ดลีบมากเลยเนาะ เออแบบอือหือคือเนื้อเนี่ย ถูกใจผมเลยคือผมชอบเนื้อนี้เลยเนื้อออกนิ่มๆเละๆหน่อยๆนะนิ่มๆเนาะ แบบกลิ่นแบบโอ้โห สุกประมาณเนี้ยมันจะหวานเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะหวานจะหอมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชอบมากเลยคือถูกใจเนาะ ถูกใจสองพูใหญ่ๆแบบเต็มๆเนาะ กับมะม่วง เอ่อมะม่วงเนาะมะม่วงเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้พ่อแม่พี่น้อง หวานเนาะเข้ากับกะทิมากกะทิเอ่อแล้วก็เอ่อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูนเนาะ โอ้ คือ <laughs> สองเมนูนี้คือผมว่าไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายเนาะคือสุดจริงๆเนาะโอ้ ถามว่าอิ่มไหม อิ่มพ่อแม่พี่น้องคือคือจุกเลยแหละจุกตรงทุเรียนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องคือโหสองพูคือแบบใหญ่มากเม็ดมีแค่นิดเดียวนะ เนื้อเน้นๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ก็นานๆได้กินทีก็ถือว่าอร่อยมากเลยเนาะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับอีกเช่นเคยนะครับผมเนาะสำหรับใครที่ขอเมนูมาขอเวลาต้อมหน่อยนะครับผมแล้วก็ยันพี่บงพี่บ่าวแหละพี่บ่าวที่ได้ภรรยาเป็นคนอีสานนะเนาะพี่บ่าวนะพี่บ่าวรอก่อนเด้อซุป ตีนวัวเนาะต้มซ่าไม่ลืมใครขออะไรมาไม่ลืมเนาะไม่มีทั้งข้าวทรงข้าวซอย น้ำงงน้ำเงี้ยวเนาะ น้องมิ้น อยู่ต่างประเทศก็ขอ หมกปลาซิวเนาะ คือ ใครอีกอะ แกงไตปลาเนาะอะไรหลายๆอย่างเนาะตอนนี้ต้อมต้อมต้อมขอเวลาต้อมหน่อยพอดีติดต่อช่างมาแล้วเนาะต้อมซ่าจะทำครัวเปิดเนาะอาทิเป็นเพิงหมาแหงนได้อย่างที่ต้อมซ่าได้บอกเอ่อคลิปเอ่อนู่นแล้วเนาะ ก็รอช่างอยู่เขาหาไม้หาอะไรเนาะหาไม้หาหลังคาหลังคาของต้อมจะเป็นหลังคาไม้เป็นหลังคาบานเกล็ดสมัยปื้นเมืองแต่ก่อนของเจ้าเหนือเลยเนาะ เอ่อเอ่อเจ้าเหนือเมื่อก่อนเนี่ย หลังคาจะเป็นบานเกล็ดไม้เนาะ ไม้เป็นแผ่นๆซ้อนกันเป็นหลังคา โอ้โห ล้านนาแบบสวยงามขนาดเลยเนาะ ก็จะทำแบบสไตล์นั่นแหละ รอลุ้นกันเนาะว่าจะออกมาหน้าตายังไง ถ้าทำครัวเสร็จปุ๊บเนี่ย เตาเตอผมซื้อมาแล้ว เตาผมซื้อมาสี่เตาเลย เตาบิ๊กวิดบึ้มใหญ่ๆ ในไซส์ใหญ่ๆสองเตาเนาะ แล้วก็เตาเล็กอีกสองเตาเนาะ แล้วก็ที่หั่นพงหั่นผักหั่นหมูเห็ดเป็ดไก่เนาะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันเนาะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม แต่ขอเวลาต้มซ่าหน่อยเนาะ แล้วก็อะไรนะ ลาบจิ้นควายเนาะ มีหนุ่มคนหนึ่งขอมาหนุ่มเจ้าเหนืออะไรเนาะ รอกำเนิดน้องเนาะ ขอเวลาปีกำเนิดเนาะ ลาบจิ้นควายบ้านเฮาอ่ะ เดี๋ยวรับรองว่าจะลาบให้ล้ำๆเลยเนาะ บ่ บ่ บ่ได้ซื้อร้านนะ ต้มซ่าจะลาบกับมือเนี่ยเนาะ แล้วก็ปรุงเครื่องกับมือนี่แหละเนาะ มันจะได้อรรถรสดีเนาะ เนาะ ก็สำหรับคนที่รอวิธีทำอาหารนะครับผมเนาะ ขอเวลาต้มซ่าหน่อยนะครับ ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ พ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ อู้ เกือบลืมนะ ลืม เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากกด ซับสไครบ์ เนาะ ฝากกดติดตามให้ต้อมซ่าด้วยเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ต้อมซ่าขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม กราบสวัสดีครับ